ขอบคุณสวด้วย ขอบคุณสวด้วยค่ะขอบคุณมากมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะพ่อเขามีแป๊ดแป๊ดไอ้แป๊ดแป๊ดแป๊ดหนูจะพูดว่าอะไร เป็นรักซานิเป็นเอาซานิอย่างเงี้ยนะ
เอาอะไร
เห็นมันแป้นไงเห็นมันแป้นมันเป็นเสียงเนี่ยเสียงมันเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะสักอย่าง เป็นแผนกเชียร์จริง สมัยก่อนนี้ช่วงที่เราเพิ่งออกจากบ้านเราจะเห็นว่าทุกคนจะไปยืนแบบ โวยวายเนาะ คือเราเห็นเลยอ่ะแล้วมันไม่ใช่การเชียร์มันเป็นการโวยวายเลยอะ แล้วทุกคนก็จะพูดว่าแฟนคลับซานิน่ากลัวมาก ซึ่งเราพูดเลยนะว่าเอาน่ากลัวแล้วไงอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เพราะว่ามันเป็นหม่องเดียวมันเป็นหม่องเดียว มันเป็นหม่องเดียวที่ทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะแล้วทุกคนก็ปล่อยว่าเต็มที่เถอะเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยได้ชัยชนะมา ด้วยเสียง ขอบคุณมากๆเลยนะ ดีเว้ย ไปแล้ว เดี๋ยวข้างบนใครเหยียบเท้ากัน เมื่อกี้กันไม่หยุดเลย เรามีเพลงเพลงหนึ่งที่เราเคยมีความรู้สึกนี้ก่อนเราจะแบบจะเป็นนักร้องเราก็เหยเหยมาก่อนอะไรเงี้ยเราเลยจริงๆเราก็เป็นคนเหยเหยมานะเป็นคนแบบเคยไหมดูกระจกแล้วรู้สึกว่าเราก็สวยดีเหมือนกันนะ มันอย่าขำอย่าขำมันต้องมีทุกคนมันต้องมี แบบดูกระจกแล้ว ก็พอไปได้เว้ย มันต้องมี มันต้องมีเอาไม่งั้นเวลาไปชอบคนอื่นเขาเวลาไปจีบคนอื่นเขาจะมั่นใจได้ไง มันต้องมีมันต้องมี ใช่ป่ะมีไหมคะนะมันต้องมีแบบว่ามันก็ดีเหมือนกันเว้ยอะไรเงี้ย หนูก็มี หนูก็มีหนูก็มีก่อนจะเป็นนักร้องก็หลงตัวเองมาก่อน อ้าวจริง จริงนะ หลงตัวเองจริงเดี๋ยวเราฟังดูหลงแบบไหนแล้วหลงยังไง